สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้ Lomball Reaction นะครับก็กลับมาเจอคุณผู้ชมเป็นประจำแบบนี้ทุกสัปดาห์
ครับผม และอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับเราจะมาให้ท่านผู้ชมไปดูลูกยิงสวยๆนะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะฮะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าลูกที่เราจะนำให้คุณผู้ชมได้ยิง
และตั้งแต่ที่ก่อตั้งพิมพ์เป็นพรีเมียร์ลีกขึ้นมาในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ จะมีลูกประตูสวยๆให้ได้ชมกันนะครับ
แต่คุณผู้ชมครับเรายังพลาดไม่ได้นะฮะกับลูกยิงสวยๆแบบนี้ที่เรามี
และแล้วก็ได้เวลาแล้วนะครับผมว่าเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
นี่คือลูกยิงสุดสวยประจำ
<laughs> พอ
ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะตั้งแต่มีพรีเมียร์มา
อ่า เออ
แต่เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์โอ้โห
ครับอุ้ย
ผมโคตรชอบดีนซอนเดอร์สมัยวิลล่าปะเนี่ย
ใครอะ
ดีนซอนเดอร์
จำหน้าไม่ได้แล้วอะ
ผมชอบมากดีนซอนเดอร์เนี่ย
ผมทรงนี้ฮิตมากนะสมัยก่อนอะ
ยี่นี่แบบยิงแบบไม่ต้องมีทักษะนะซัดเลยโอ้โหนี่
อ่าซัดอย่างเดียวโอ้โหคนนี้โคตรโคตรคลาสสิก
คนต่อไปนี่แม่ง พ่อหมอพ่อหมอ
แมทธิวเลติเซีย
เขาเรียกอะไรนะหมอหมอเลยนะพ่อหมดหมอเฮียอะไรวะกู
พอมด อ่าหมอ <laughs> ยิงแต่ลูกสวยๆคลาสสิกเวลามันเล่นมันมันมันเก่งอ่ะมันไม่ต้องมันดูเหมือนทรงมันไม่เหนื่อยมากอ่ะ
มึงคิดได้ไงวะคิดเอง
ลูกอย่างนี้มึงจะทำเออแบบได้ซ้อมเหรอกูไม่ได้ซ้อมหรอมั้ง
เอออืม อืมอืม
<laughs> มันเก่งไงมันเก่งมันเลยไม่ต้องซ้อม
จอห์นฮาร์รี่
จำได้ไหมเนี่ย
สายโอ้โคตรไกลเลยอดีตแบ็คเชลซี
โอ้ย
จอห์นฮาร์รี่ สวยดิ
จำได้ก็จำบอกกูจำไม่ได้หรอก
โคตรพ่อโคตรแม่เลยนะดูดิ
เฮีย โคตรมันโรเบโตคาร์ลอส
ดูดิ เออ
อันนี้ไม่ใช่ยิงดีนะประตูไม่ดี
เหรอ
<laughs> เราเล่นหยอกหยอกนี่แมนยูคริสเตียโนโรนัลโดเฮียแม่งขู่โคตรสวยตรงนี้ยิงไงก็สวยยิงไม่ยิงก็สวยไม่ยิงก็ยังสวยโอ้โหซ้าย กลางประตู
มัน
ตอนนี้มันเริ่มเก่งแล้วนะ
โอ้ตอนนี้เก่งแล้ว
ตอนนี้เริ่มเก่งแล้วไม่ไม่มั่วมั่วซั่วๆแล้ว ยิงเต็มข้อล่อเต็มแข้ง
มันแข็งแรงมากเลยนะ
แข็งแรงจริงๆว่ะ
นี่คือซ้ายที่แบบไม่จะบอกไม่ถนัดก็ไม่ได้มันได้สองเท้าอ่ะ
ใช่มันยิงแบบเนียนอะ
มันยิงด้วยความมั่นใจอ่ะ
จนทุกวันนี้ผมดูที่มันซ้อมกับยูเวนตุสหรืออะไรเงี้ยนะแม่งคือซ้ายมันชัวร์มาก
พอเป็นซ้ายมันนะเขี่ยเข้าหักข้อหัก
ผมว่าเทคนิคในการวางเท้าในการแบบ
แล้วมันเลือกมุมได้เลยนะมันไม่ใช่แบบยิงยัดยัดไปนะ
อะไรเงี้ยมันดีอะ ใช่ มันยิงมันคล้ายๆผมนะ ผมก็เลือกมุมแต่ว่าผมไม่ค่อยมีโอกาสยิงแค่นั้นเอง
<laughs>
<laughs> นี่ ดีนเฮนเดอร์สัน
ชิคทีโอเต้ เสียชีวิตแล้วใช่ป่ะเออ
ไปแล้ว
ลูกนี้คือลูกที่แบบเป็น signature เขาเลยนะเออชิคทีโอเต้เนี่ย
ตลอดกาลเลยลูกเนี้ยอยู่ในอะไรมันก็จะอยู่ลูกเนี้ย
อืม
แต่โคตรสวยลูกเนี้ยลูกสวยยิงยากมากนะ
ครับอ่ะต่อไปเลย
อ่าลูกนี้จักรยานอากาศป้าบ
อันนี้ตอนเปิดมันฉลับด้วยใช่ป่ะ แต่แม่งก็สวยจริง
ฮะ แฉลบเหรอ
ตอนเปิดมันฉลับหลังนะนิดนึง
แต่ผมไม่ชอบท่าดีใจมัน คือเหมือนมันจะทำอะไรแล้วทำไม่รู้อ่ะแล้วก็หันมาแบบนึกไม่ออกจะทำอย่างนี้เลย
แต่แม่ง
แต่ก็แม่งเต็มข้อล่อเต็มแข้งมาก
ท่าเธอแม่งสวยจัดเลย
ใช่จังหวะพอดีแล้วมันแบบเกมสำคัญอ่ะ
อืมอืม
ท้ายเกมด้วย
อืม
เอเลเบลก็ยังมานี่ก็ลูกเก่งเขาเหมือนกันลูกนี้
นี่คือร่างพีคแล้วตอนเนี้ย
ร่างผีเออไอ้ลูกยิงลูกเงี้ยแม่งโคตรเก่งเลย
ไม่น่าเชื่อเนอะ
ลูกลูกโดมันก็ยิงเหมือนโดนะแต่แบบ
เออ ไม่น่าเชื่อนะว่าตอนนี้มันทำไมมันเพี้ยนไปขนาดนั้นวะ
ซ้ายมันเนียนมาก เพี้ยนเลยไม่คือตอนนี้มันเสียทรงแล้วไงด้วยเรื่องแบบ
เพราะอะไรอ่ะคือคนเก่งเลยนะ
มันมันพ้นช่วงพีคไปแล้วพี่แล้วมันก็พอพ้นช่วงพีคมาปุ๊บแล้วมันไปอยู่ในช่วงที่แบบ ไม่ได้เล่นเลยขาดเกมหายแล้วสมาธิมันก็คงไปกับที่อื่น ตีกงตีกอล์ฟอะไรไปแล้ว
อื มอืมอืม เหมือนกับไอ้นี่เลยคูตินโญ่อะ
ไปอยู่ไหนตอนเนี้ย อยู่บาร์ซ่าไม่ได้เล่นเลย
บาซ่า เสียดายนะคือผมอ่ะผมคิดว่าไม่รู้นะถ้าเป็นผมอ่ะ และด้วยคูตินโญ่เนี่ยเหมือนจะเชียร์ลิเวอร์พูลแล้วด้วยนะ
ใช่
คือสองคือ
เอากลับมาไหมอ่ะ เอากลับ
เอากลับมาผมว่าก็เหมือนแกเรตเบล
เออแต่ว่าผมเอาแมนยูเอานะผมอยากได้
ผมว่าเหมือนแกเรตเบลแล้วตอนเนี้ยคือคือจริงๆตอนนั้น มึงอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยก็เกือบทำให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์นะ
ใช่
ซึ่งหมายความว่านั่นอะมึงเป็นอ่าหัวหมาเลยอะตรงตรงหัวหมาแต่มึงยอมไปเป็นหางเสือคือจะบอกว่าบาร์ซ่าแต่ไม่รู้ดิผมว่า
ใช่ใช่ ใช่ แล้วมันอาจจะแบบหลายอย่างผมว่ามันมันมันก็ครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะ
อืม
ผมว่ามันก็เกิดขึ้นได้กับนักฟุตบอลหลายๆคนกันอยู่การตัดสินใจบางทีมัน
อืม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 
เฮ้ยมันบาซ่าเฮ้ยมันมาแล้วอ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วมันอาจจะแบบด้วยตอนนั้นอ่ะคือสภาพทีมมันดีกว่าอะไรกว่า
แต่มันเป็นบราซิเลียนด้วยไง
เออมันก็ยังอยากไป
เจมี่วาร์ดี้
ซึมโอ้โหนี่ลูกเก่งเลย
ไอ้นี่คือลูกแบบ
ยิงในจังหวะเดียวปาบนี่ไงยิงลิเวอร์พูลได้มันสวยตรงนี้แหละ
โอ้
ยอด สวยมากวาร์ดี้ก็
ย้ายมาจากอะไรพอร์ตพอร์ตเวลเหรอ ใช่ป่าวะที่แม่งมาจากแบบโอ้จากไม่มีใครรู้จักเลย
จากเออใช่แล้วแต่
เออฟลีตวูดฟลีตวูดทาว
แต่วาร์ดี้วาร์ดี้เนี่ยดีอย่างคือ ต่อให้เจ็บกลับมาก็ยังเป็นคนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
แม่งดีมาก
อืม
ลูกนี้ตลกอ่ะ
เอเดนอาซา
ไอเดนาซาเลี้ยงคนเดียวเลยมั้งเนี่ยตรงเนี้ย
แล้วขอโทษนะแม่งอย่างตันมึงเอาแม่งไม่ล้มอ่ะ
เออเอาดิเอาดิตูดแน่นมากอ่ะ ทุกวันนี้เป็นไงล่ะโหเจ็บไม่พักเลย
ไอ้นี่อีกตัวนะเพราะอะไรวะ
เก่งที่ผม
คือมันเก่งมากเลยนะ
ผมชอบเขามากนะผมเคยแบบว่าศึกษาวิธีการเลี้ยงบอลของเขาเลยนะ
เห็นป่ะบอลไม่กระดอนเลยนะ
คือมันเหมือนมันไม่ได้เร็วมากอ่ะแต่แบบว่า มันไปด้วยจังหวะแบบ การโยกมันไม่รู้ว่าบอกไม่ถูกว่ะ
ไม่คุณดูแล้วแล้วแล้วบอลมันเหมือนเงี้ยมันแบบมันเรียบเนียนมาก
เออมันอาจจะคือด้วยพื้นสนามอ่ะมันก็เอื้ออำนวยด้วยแหละ
อืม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 
เลี้ยงแล้วมันควบคุมง่ายไงมันมันเล่นในจังหวะต่อๆไปได้
อืมอืม
แต่ถ้าเป็นบ้านเราก็อาจจะยากนิดนึง
ครับผมนะฮะ
กระดองกระแดงกระดังกระแดงนิดหน่อย
อ่ะนั่นก็เป็นลูกยิงสุดสวยประจำเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่ที่พรีเมียร์ลีกเคยมีมานะฮะ
สี่ร้อยกว่าปี
ใช่ มานานวะ อ้าววันนี้หมดเวลาแล้วนะครับฝากไว้ด้วยกด
กดไลค์กด subscribe เพจ Lomball ของเราไปด้วยแล้วก็
ครับผม
อย่าลืมโหลด Final Goal
ใช่ฮะ
แอปพลิเคชันที่บอกผลมาสดครบทุกแมตช์การแข่งขันครับ
ครับผม อ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะเราส่งคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไปแล้วสวัสดี